สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาสรุปคำสั่งการรับส่งอีเมลด้วยเว็บเมลให้ฟังนะครับ โดยเฉพาะเลยสำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้าไปฟังสรุปเน้นๆ โดยที่ไม่ต้องไปดูรายละเอียดดูอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการรับส่งอีเมลนะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่าการรับส่งการคำสั่งต่างๆ หรือความหมายต่างๆ วิธีการใช้งานผมได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาสรุปการส่งอีเมล การตอบกลับการส่งต่อให้เพื่อนๆได้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันนะครับ โดยปกตินะครับเราก็จะเข้าไปที่ตัวเว็บเมลนะครับในที่นี้นะครับก็จะใช้ Gmail นะครับเช่นเคย
P. P. Ribbon 21 of
โอเคนะ ครับ
New tab. Chrome theme.
เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ก่อน
Desktop.
แล้วก็เดี๋ยว เข้าไปที่
Run dialog.
Gmail เลยนะครับ
Notepad. www.gmail. Desktop Untitled. Google Chrome. P alert. Untitled. Main landmark.
ตอนนี้นะครับตอนที่เราเปิดเข้ามานะครับอยู่ใน Inbox เลยนะครับมาที่ gmail.com เวลาเราใช้คำสั่งต่อไปนี้นะครับ มันก็จะทำงานให้เรา ให้เพื่อนๆนะครับ แยกมันจะมีอยู่ 2 ประเด็นหลักๆนะครับ ถ้าเรากด Shift นั่นหมายความว่ามันจะเปิดหน้าต่างใหม่นะครับ เปิดเบราว์เซอร์หน้าต่างใหม่ให้ แต่ถ้าเรากดตัวอักษรเฉยๆนะครับ เรากดตัวอักษรเฉยๆเนี่ย มันจะทำงานเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่ามันจะไม่เปิดหน้าต่างให้ ไม่เปิดหน้าต่างตัวเบราว์เซอร์ให้ใหม่นะครับ อย่างเช่น ผมจะส่งเมลนะครับ ผมก็สามารถที่จะมาอยู่ใน focus mode แล้วก็อยู่ในตัว Inbox เวลาเลื่อนลูกศรขึ้นลง มันจะมีตัวอีเมลให้นะครับ เวลาเรากด C นะครับ มันจะสร้างอีเมลให้ใหม่เลยนะครับ กด Shift C นะครับ ก็จะสร้างอีเมลให้ใหม่เช่นกัน เพียงแต่ว่าในขณะที่เรากด Shift เนี่ย มันจะเปิดหน้าต่างตัวเบราว์เซอร์ให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ผมกด C เฉย
C. Compose. New message dialog. New message region.
ๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะมาที่ new message เหมือนกัน แต่ว่าเวลาที่ alternate tab ดูนะครับ
Star select all inbox. P star select all conversations. Inbox. P admin inbox.
นะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผม alternate tab ไป มันก็จะมีแค่ในส่วนของ Notepad ที่ผมเปิดเป็นโน้ตเป็นโพยไว้ แล้วก็เป็นตัวเบราว์เซอร์ของเว็บเมลนะครับ ที่ผมเปิดไว้ โอเค ผมกด U กลับมานะครับ
U. U list. Umax sales at umax dot.
โอเคนะครับ อันนี้ก็จะย้อนกลับมา นะครับตัวนี้
Compose. Draft 6 2. Select contacts link.
โอเคโอเค ผมก็จะ
Blank. Draft is.
เวลากด U มันจะไม่ออกนะครับ เมื่อกี้เพราะว่าผมสร้างอีเมลไว้แล้วนะครับ มันก็จะถามว่าต้องการที่จะ save draft ไหม ผมไม่เซฟนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง Ctrl Shift D นะครับ discard ออกมา
Clickable visited link blank. Button basic HTML.
นะครับ
Basic A.
นะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้ว
Blank. Clickable skip to con. Clickable main landmark table column 2. Main Lazada Thailand.
โอเค
Finmo.
นะครับ วิธีการออกมานะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัว Inbox โดยตรงนะครับ เวลาโฟกัสไปเวลาเลื่อนลูกศรขึ้นลงมันจะไม่อ่านอีเมลให้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ Control Home ขึ้นไปข้างบนนะครับอย่างนี้ครับ Control Home ขึ้นไปข้างบน
Out of table frame clickable.
ถ้าอยู่ด้านต้นนะครับ เวลาเรา
Document.
กด focus mode เวลาเลื่อนลูกศรขึ้นลงมันจะไม่พูดอย่างนี้นะครับ เราก็กดให้เป็น Browse Mode
Blank.
แล้วก็ Control Home แล้วก็กด X
Clickable main landmark table with 50.
นะครับ มันก็จะกระโดดมาที่ checkbox ที่ตัว table ตัวแรกนะครับ แล้วก็ค่อยกด Focus Mode
Main landmark.
นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรดู
Lazada type Finmobile.
นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นละนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ โอเค อันนั้นก็คือคำสั่งนะครับ คำสั่ง C เอ้ยคำสั่ง Shift C <laughs> คำสั่ง Shift C ก็คือมันจะเปิดสร้างอีเมลใหม่ให้ แล้วก็พร้อมเปิดตัวเบราว์เซอร์หน้าใหม่ให้ แต่ C เฉยๆนะครับ C เฉยๆเนี่ย มันจะสร้างอีเมลใหม่ให้ภายในหน้านั้นเลย มันจะไม่เปิดให้นะครับเหมือนกันครับ เวลาเรากด R มันจะตอบกลับหน้านั้นให้เลย เวลา Shift R มันจะเปิดหน้าตอบกลับ โดยที่เปิดเบราว์เซอร์ใหม่ให้ด้วยนะครับ กด Shift A มันจะตอบกลับทั้งหมดโดยที่เปิดหน้าใหม่ให้ แล้วก็กด A เฉยๆ จะตอบกลับทั้งหมดโดยที่ทำงานหน้าเดิมนะครับทำงานหน้าเดิมไม่เปิดนะครับ ผมไม่ทำตัวอย่างให้นะครับ อันนี้ผมจะสรุปให้ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เรียนรู้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับกด F นะครับ ก็ตอบกลับก็ส่งต่อนะครับ เป็นคำสั่งส่งต่อ โดยที่ทำงานอยู่หน้าเดิม ถ้าเมื่อไรก็ตามถ้า Shift F มันก็จะเป็นส่งต่อในการเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในเรื่องของการใช้งานของ Gmail นะครับ จริงๆแล้วมันจะมีคำสั่งค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมจะเอาประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ระหว่างกดชิปนะครับ ในเรื่องของการรับการส่งการตอบกลับตอบกลับทั้งหมดนะครับมันจะมีการสร้างเมลนะครับ ก็คือตัว C การตอบกลับเมลตัว R การตอบกลับทั้งหมดตัว A การส่งต่อตัว F ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรากด Shift มันจะสร้างหน้าต่างใหม่ แต่ถ้าเรากดตัวเดียวโดดๆ มันจะทำงานภายในเบราว์เซอร์ตัวนั้นให้นะครับ ลองไปใช้งานกันดูไปประยุกต์ใช้งานกัน ทั้งนี้เพื่อนๆถามว่าอันไหนดี อันไหนถูก มันไม่มีอันไหนดี อันไหนถูกครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆ ว่าเพื่อนๆชอบใช้งานแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ